สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากเหม่ยกงจื่อไปยังโซนรอแข่งขันเพื่อเตรียมต่อสู้ในเกมที่ 5 นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็ลืมตาจากการทำสมาธิ ถังซานที่มองสังเกตอาการบาดเจ็บก็พบว่าเขาดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ภายในใจ จึงถามว่าเจ้ายังมีความแค้นต่อเผ่าสิงโตอยู่ใช่ไหม นักดาบสิงโตพยัคฆ์ตอบว่าแม้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อข้าแบบนี้โดยให้ยามาคงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่มี เผ่าของข้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่แทบจะสูญพันธุ์ได้ทุกเมื่อ ตั้งแต่ข้ายังเด็กก็ไม่เคยเห็นเผ่าสิงโตหรือเผ่าพยัคฆ์ให้ความสนใจใยดี และข้าก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะให้การยอมรับเผ่าของข้า จึงหวังว่าตัวเองจะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาได้เห็นว่าเผ่าสิงโตพยัคฆ์ไม่ใช่เผ่าที่ต้องคำสาป ถังซานพยักหน้าพร้อมเอ่ยว่า หากเจ้าไม่อยากร่วมมือกับพวกเขาก็ไม่เป็นไร ด้วยความสามารถของเจ้าในปัจจุบันย่อมกลายเป็นจุดสนใจของจักรพรรดิได้อย่างแน่นอน นักดาบสิงโตพยัคฆ์ถอนหายใจ ส่ายหัวไปมาแล้วบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้ข้าได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขา ข้าเองก็ไม่คิดว่ายาเม็ดสีทองจะมีประโยชน์มากถึงเพียงนี้ ถังซานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถามว่านอกจากช่วยรักษาการบาดเจ็บยังมีผลอย่างอื่นอีกหรือ นักดาบสิงโตพยัคฆ์ตอบว่าข้าเองก็ไม่รู้ว่ายาเม็ดสีทองล้ำค่ามากแค่ไหน แต่หากเผ่าสิงโตหรือเผ่าพยัคฆ์ธรรมดาทั่วไปได้กินยาเม็ดนี้ก็จะกลายเป็นสายเลือดสีทองทันที ดังนั้นหลังจากนี้สายเลือดของข้าจึงได้รับการปรับปรุงให้บริสุทธิ์ขึ้นจนกลายเป็นสายเลือดสีทอง สิ่งนี้จึงทำให้ข้าเป็นหนี้บุญคุณพวกเขา ขณะที่ฟังสายตาของถังซานก็เผยให้เห็นความตกตะลึง แล้วกล่าวว่าการที่ราชาสูงสิงโตทองให้ยาเม็ดนี้มา ซึ่งเป็นสิ่งของที่ล้ำค่ามาก ย่อมแสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเจ้ามากแค่ไหน นักดาบสิงโตพยัคฆ์ลุกยืนขึ้น ถอนหายใจยาวๆ แล้วเอ่ยว่านี่จึงทำให้ข้าไม่อาจปฏิเสธพวกเขาได้ สิ่งนี้จะเป็นทางลัดให้ข้าพัฒนาเร็วขึ้นในอนาคต ไว้กลับไปค่อยพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง ข้าต้องชนะในการแข่งขันเพื่อเผ่าของตัวเอง และก็เพื่อพวกเขาด้วยเช่นกัน ถังซานพยักหน้าพร้อมบอกว่า ไม่ว่าเจ้าจะมีความคิดอะไรก็ตาม แต่ต้องรอให้เจ้ากลายเป็นราชาสูงสิงโตพยัคฆ์ก่อน เมื่อถึงตอนนั้นเผ่าสิงโตพยัคฆ์จึงจะกลายเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับเผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์ได้อย่างแท้จริง นักดาบสิงโตพยัคฆ์มองมาที่ถังซานก่อนจะกล่าวว่าเจ้าเองก็เป็นผู้มีพระคุณเหมือนกัน ช่วยให้เผ่าของข้ารอดพ้นจากการสูญพันธุ์ หากเจ้าต้องการสิ่งใดขอเพียงเอ่ยปากออกมา ต่อให้บุกน้ำลุยไฟข้าก็ไม่กลัว ถังซานตบไหล่ของนักดาบสิงโตพยัคฆ์พร้อมบอกว่าข้าไม่ใช่ผู้มีพระคุณ แต่พวกเราเป็นพี่น้องกัน ทันทีที่ได้ยินประโยคนี้ ในที่สุดนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็ยิ้มออกมา แล้วบอกว่าถูกต้องพี่ชาย ในขณะที่พวกเขาสองคนกำลังพูดคุยกัน เหมยกงจือก็เดินขึ้นมาบนสนามแข่งขัน ด้วยรูปร่างที่สวยงามของนาง ทันทีที่ปรากฏตัวขึ้น ผู้ชมต่างเงียบลง ในเกมที่เพิ่งจบลง นับว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในบรรดา3เกมแรกของวันนี้ ความแข็งแกร่งของเมืองเต้เต้ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมาก มันทรงพลังและลึกลับ แม้แต่อาสูรอสุรกายที่ได้ชื่อว่าคงกระพันบนพื้นดิน ก็ยังไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ และพ่ายแพ้ด้วยเขตแดนคู่ของเมืองเต้เต้ หลังจากจบเกมก็มีเสียงเชียร์ดังสนั่น สมแล้วที่มันเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง 4 เกมแรกของสายบนได้จบลงแล้ว ดังนั้นการปรากฏตัวของเหมยกงจือจึงเป็นการเริ่มต้นในเกมแรกของสายล่าง เหมยกงจือได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมที่สามารถควบคุมอวกาศได้อย่างทรงพลัง ไม่เพียงแต่ผ่านเข้ามาในรอบการแข่งขันแบบเดี่ยวเท่านั้น ยังรวมถึงการแข่งขันแบบคู่ ย่อมแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง นอกจากนี้นางยังมีขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ อาวุธที่สืบทอดมาจากเผ่าอาสูรนกยูง ในตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันมีเพียง2คู่เท่านั้นที่ผ่านเข้ามาได้ทั้งการต่อสู้แบบคู่และแบบเดี่ยว ทีมแรกคือถังซานกับเหมยกงจือ ส่วนอีกทีมคือเมืองเต้เต้ที่เพิ่งจบการแข่งขันลงไป เห็นได้ชัดว่ามันต้องการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั้ง2รายการเพื่อคว้าแชมป์ สำหรับการต่อสู้แบบคู่ยังไม่มีการจับฉลาก จึงยังไม่มีใครรู้ว่าทีมไหนต้องเจอกับใคร แต่ในเกมการแข่งขันแบบเดี่ยวของถังซานในเกมถัดไปจะได้พบกับตัวเต็งอันดับหนึ่งอย่างเมืองเต้เต้ ในเวลานี้เหมยกงจือยืนด้วยสายตาที่สงบ อารมณ์ในแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างแรงกล้า นักดาบสิงโตพยัคฆ์และถังซานชนะอย่างต่อเนื่องผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้าย สิ่งนี้ทำให้นางมีกำลังใจมากขึ้น และก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ เพียงไม่นานคู่ต่อสู้ของนางก็ปรากฏตัวขึ้นอยู่อีกทางด้านหนึ่งมาจากเผ่าภูตดอกจันทรา จากผู้เล่นทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้เห็นได้ชัดว่าเผ่าอาสูรมีจำนวนมากกว่าเผ่าภูต แต่ในเวลานี้คนของเผ่าภูตได้ปรากฏตัวออกมา นางดูเหมือนผู้หญิง ทั่วทั้งร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยเงา สวมชุดคลุมสีดำขนาดใหญ่ ดูลึกลับเป็นอย่างมาก อ่านที่จริงเหมยกงจือได้รับข้อมูลมาจากพ่อของนางก่อนหน้านี้แล้ว ว่าคู่ต่อสู้ในเกมนี้เป็นใคร จึงไม่ได้ตกใจแต่อย่างไร ภูตดอกจันทราคนนี้สืบสายเลือดมาจากจักรพรรดิภูตสวรรค์ไตหยินผู้อยู่อันดับสองในเผ่าภูต เป็นรองจากจักรพรรดิภูตสวรรค์เทียนหยางที่ดูแลเผ่าภูตทานตะวัน แม้ว่าทั้งสองเผ่านี้จะมีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับพืช แต่กลับมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน โดยเผ่าภูตทานตะวันโจมตีด้วยพลังความร้อนที่รุนแรง เชี่ยวชาญการต่อสู้ในระยะไกล ในขณะที่เผ่าภูตดอกจันทราโจมตีด้วยพลังความเย็นอันหนาวเหน็บ เชี่ยวชาญการต่อสู้ในระยะประชิด นอกจากนี้เผ่าภูตดอกจันทรายังมีเทคนิคหนามจันทราซึ่งเป็นการโจมตีที่อันตรายที่สุดจนกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว แน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายที่เหมยกงจือจะเอาชนะได้ มีเสียงของกรรมการดังขึ้นว่าเกมที่ 5 เริ่มการต่อสู้ได้ หลังจากสิ้นเสียงของกรรมการภูตดอกจันทราก้าวไปข้างหน้าแทบจะในทันที ร่างกายของนางค่อยๆกลายเป็นภาพลวงตาอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่านางได้รวมตัวเข้ากับเงาแล้วหายตัวไปอย่างเงียบๆ วินาทีต่อมาตำแหน่งที่นางยืนอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีเงามืดปรากฏขึ้นแล้วขยายแผ่ออกไป เป็นผลทำให้ทั่วทั้งสนามแข่งขันมืดลง ราวกับว่าแสงสว่างถูกกลืนกินไปจนหมด ทางด้านเหมยกงจือยกมือขวาขึ้นก็ปรากฏขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์อยู่ในมือ นางไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับการหายตัวไปของอีกฝ่าย เพราะนางสามารถใช้พลังอวกาศในการควบคุมพื้นที่ได้ ต่อให้คู่ต่อสู้จะซ่อนตัวดีแค่ไหน ขอเพียงเข้ามาในพื้นที่อวกาศ นางย่อมหาเจออย่างแน่นอน เงามืดที่หนาวเย็นเคลื่อนที่ซ้อนทับกัน พริบตาต่อมามีพลังไอเย็นระเบิดออกมา อุณหภูมิในอากาศลดลงอย่างรวดเร็ว เงามืดที่ก่อตัวเหมือนหมอกหนาทึบก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถังซานมองดูการต่อสู้อย่างตั้งใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นความสามารถของภูตดอกจันทรา แม้ว่าเขาจะไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิผู้สอนตายหยินหลายครั้งเพื่อดูดซับพลังหยินแต่ก็ไม่เคยเจอ ในอนาคตหากเขาต้องการหลอมรวมพลังหยินและหยางให้กลายเป็นสายเลือดที่สุดยอด คงต้องดูดซับพลังสายเลือดจากภูตทานตะวันและภูตดอกจันทราในเวลาเดียวกัน ในตอนนี้ที่ด้านบนสนามแข่งขันมีกลิ่นของดอกจันทราลอยออกมา ซึ่งเต็มไปด้วยพลังอันหนาวเย็นอันน่ากลัว จนทำให้ผู้ชมต่างพากันตกใจ อย่างไรก็ตาม เหมยกงจือยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับไปไหน ปล่อยให้พลังหยินของฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเงามืดเคลื่อนที่เข้ามา เงามืดเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้น อยู่ห่างออกไป 200 เมตร 150 เมตร 100 เมตร ทันใดนั้นมีหนามสีน้ำเงินจางๆปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ อยู่ทางด้านหลังของเหมยกงจือ และกำลังจะพุ่งแทงมาที่เอวของนาง ก่อนที่จะโจมตีมาถึงก็มีแสงสีเงินกระพริบ แล้วพบว่าเหมยกงจือได้หายตัวไปแล้ว ผู้ชมจำนวนมากต่างพากันตกใจ เพราะไม่คิดว่านางจะหลบการโจมตีของหนามจันทราได้ หลังจากโจมตีไม่สำเร็จหนามจันทราสีน้ำเงินก็หายไป อย่างไรก็ตาม เงามืดขนาดใหญ่มีแสงสีฟ้าสว่างขึ้นทีละน้อย ราวกับว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวนับไม่ถ้วนอยู่ที่ด้านใน เงามืดแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว และกำลังจะปกคลุมผู้ชมที่บนอัฒจันทร์ แต่จู่ๆที่ด้านบนท้องฟ้าก็สว่างขึ้นมาในทันใด มีประกายแสงสีเงินอันวิจิตรงดงามส่องลงมา ทำให้สนามแข่งขันที่ด้านล่างสว่างขึ้น และยังทำให้เงามืดที่กำลังแผ่ขยายออกไปทำได้ช้าลง แสงสีเงินส่องมาจากประตูอวกาศสีเงิน ประตูอวกาศถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ที่ด้านข้างของประตูมีแสงสีเงินแปลกๆเปล่งประกายวิบวับ ราวกับกระแสน้ำวน เหนือประตูอวกาศขึ้นไป มีร่างของเหมยกงจือปรากฏขึ้น ทันทีที่ประตูอวกาศถูกใช้งานออกมา เงามืดที่อยู่ด้านล่างก็พุ่งขึ้นมา พร้อมกับมีหนามสีน้ำเงินนับไม่ถ้วน เมื่อปะทะเข้ากับประตูอวกาศ พวกมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าถูกย้ายไปยังโลกอื่น หลังจากภูตดอกจันทราโจมตีล้มเหลวอีกครั้ง ก็ยังไม่ละความพยายาม มีเงาแสงสีฟ้าจางๆปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังของเหมยกงจือ เงานี้แยกออกจากกัน กลายเป็นกิ่งก้านคล้ายเถาวัลย์ พร้อมกับมีดอกไม้สีฟ้านับไม่ถ้วนเบ่งบาน วินาทีต่อมา เกสรตัวผู้พ่นหนามแหลมออกมา โจมตีมาทางด้านหลังของเหมยกงจือ แต่ยังโจมตีมาไม่ถึง เหมยกงจือก็หายตัวไปในอากาศอีกครั้ง การโจมตีจึงล้มเหลว อย่างไรก็ตาม หนามจันทราได้เจาะเข้าไปในประตูอวกาศ แล้วเกิดการระเบิดขึ้น กลายเป็นควันพลังหยิน เป็นผลทำให้ประตูอวกาศถูกทำลายจากการระเบิด การปะทะกันของทั้งคู่อยู่สูงจากพื้นดิน ต่างฝ่ายต่างใช้พลังสายเลือดของตัวเองออกมา เพื่อหวังจะกดขี่คู่แข่งให้ได้มากที่สุด แน่นอนว่าประตูอวกาศของเหมยกงจือใช้พลังสายเลือดน้อยกว่าหนามจันทราของภูตดอกจันทรา แม้ว่าจะใช้พลังสายเลือดมากกว่า แต่ในตอนนี้พลังหยินที่หนาวเย็นได้ปกคลุมไปทั่วทั้งสนามแข่งขันรวมถึงผู้ชม เรียกได้ว่ามีอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากเหมยกงจือใช้การเคลื่อนที่ในพริบตาโจมตีเข้าหาอีกฝ่าย ย่อมได้รับผลกระทบจากพลังหยินอย่างแน่นอน ในเวลาต่อมาร่างของเหมยกงจือกระพริบแล้วมาปรากฏตัวขึ้นอยู่บนท้องฟ้า จากนั้นเปิดใช้งานประตูอวกาศอีกครั้ง กลืนกินหนามจันทรา ทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการปะทะกันขึ้นอีกรอบ นักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่มองดูก็อดไม่ได้ที่จะถามถังซานว่า ตอนนี้ข้ามองไม่ออกจริงๆว่าใครได้เปรียบกันแน่ ถังซานส่ายหัวแล้วตอบว่า มันยากที่จะบอกได้ ความสามารถของเผ่าภูตดอกจันทรานั้นแข็งแกร่งมาก แม้จะไม่มีวิธีการโจมตีที่รุนแรง แต่หากเหมยกงจือถูกพลังหยินโจมตี ย่อมก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ ส่วนเหมยกงจือสามารถเคลื่อนย้ายพลังหยินเหล่านี้ผ่านทางประตูอวกาศ เช่นนั้นหากอีกฝ่ายยังคงโจมตีแบบนี้อย่างต่อเนื่อง ก็ยิ่งสูญเสียพลังสายเลือดมากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้เหมยกงจือยังมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่นับว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่ง เพื่อใช้ในการควบคุมอวกาศ ท้ายที่สุดนี่คือมรดกของเผ่าอาสูรนกยูงที่ครั้งหนึ่งเคยให้กำเนิดจักรพรรดิอาสูร นางดาบสิงโตพยักยิ้ม แล้วเอ่ยว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจนางมากขึ้นทุกวัน ภายใต้สถานการณ์ที่วุ่นวาย แต่กลับสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าเพราะความเป็นกังวลจึงทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ขณะที่พวกเขาสองคนกำลังพูดคุยกัน การต่อสู้ที่สนามแข่งขันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เงามืดขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ค่อยๆกลายเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วมีแสงสลัวจางๆนับไม่ถ้วนระเบิดออกมา พุ่งโจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้า ภูตดอกจันทรายังคงไม่ปรากฏตัวออกมา ในเวลาต่อมาประตูอวกาศก็เริ่มเปลี่ยนไป เกิดรอยแตกร้าวขึ้นเป็นจำนวนมาก ในขณะที่กลืนกินเงามืด ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายต่างแข่งขันความแข็งแกร่งของสายเลือด หลังจากเห็นประตูอวกาศมีรอยแตกร้าว เหมยกงจือก็ไม่รอช้าสะบัดขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ก็มีแสงสีเงินเปล่งออกมาปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกาย พื้นที่ท้องฟ้าที่อยู่รอบตัวนางในตอนนี้ได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามไปแล้ว เนื่องจากเงามืดที่โจมตีเข้ามาไม่สามารถทำลายการป้องกันนี้ได้ ด้วยการใช้วิธีนี้ออกมา เหมยกงจือจึงได้รับผลกระทบจากพลังหยินน้อยมาก ในเวลานี้นางยังคงดูสงบกับโปรงยาวพลิ้วไหวดูราวกับนางฟ้าที่ด้านหลังเป็นฉากสีเงิน ทางด้านภูตดอกจันทรายังคงใช้พลังหยินโจมตีออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นผลทำให้พลังสายเลือดถูกใช้ออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเหมยกงจือมีโอกาสชนะสูงมาก แน่นอนว่าภูตดอกจันทราก็รู้เรื่องนี้จึงไม่อาจทนได้อีกต่อไป แล้วตัดสินใจโจมตีครั้งใหญ่ พลังหยินที่ด้านล่างเคลื่อนที่มารวมตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นพายุทอร์นาโดพลังหยินขนาดมหึมา แล้วพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงเข้าหาเหมยกงจือ พริบตาต่อมาก็พบว่าพื้นที่ปิดล้อมอวกาศเริ่มสั่นและมีบางส่วนเริ่มถูกทำลาย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ